สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในโซนตำบลหนองน้ำใสอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ คือ ไร่ตะวันแดงรีสอร์ทจะชวนไปชิมพิซซ่า จิบกาแฟ ชมพระอาทิตย์ตกเขา เช็คอินสกายวอล์กโดยสถานที่แห่งนี้ให้บริการแบบเหมาจ่าย ไร่ตะวันแดงรีสอร์ท เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่ง ซึ่งเหมาะแก่การเดินทางมาพักผ่อนเป็นกลุ่มใหญ่ ในลักษณะการมาท่องเที่ยวเป็นการส่วนตัว ให้บริการแบบเหมาจ่าย ลูกค้าต้องบริการตัวเองทุกอย่าง มีสกายวอล์กยาว เจ็ดสิบ เมตร แถมมีร้านพิซซ่า ลอยฟ้า ร้านกาแฟลอยฟ้าให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปเช็คอิน ชมทุ่งกังหันลม ชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงนายกิตติกร ซินโซ เจ้าของไร่ตะวันแดงรีสอร์ท เจ้าของสถานที่แห่งนี้กันครับ ที่นี่เป็นที่
ไร่ตะวันแดงรีสอร์ทครับ สิบห้าหมู่หก บ้านคลองไทรครับ ตำบลหนองน้ำใส อำเภอสีคิ้ว นครราชสีมาครับ อันนี้มีแต่ห้องให้ครับ ลูกค้าต้องบริการตัวเองครับ มีบ้านพักอย่างเดียวคืออาหารการกินเราไม่ได้ทำให้ครับ ต้อง ทำเองครับ เครื่องดื่มก็ต้องนำมาเอง เรามีสถานที่อย่างเดียวครับ พนักงานไม่มีครับ ทำธุรกิจครอบครัวครับ บ้านพักหลังใหญ่สระว่ายน้ำมีหกห้องครับ ถ้าเหมาก็คืนละห้าพัน เข้าพักได้ประมาณสามสิบท่านครับ แล้วข้างบนอีกห้าหลังคืนละหกร้อย พักได้ห้องละสาม หลังละสามคนครับ
ถ้า ถ้าเหมาทั้งรีสอร์ทเท่าไหร่เนี่ย
แปดพันครับ ที่นี่จะรับลูกค้าเฉพาะเหมาอย่างเดียวแล้วก็ต้องจองล่วงหน้าครับ ร้านกาแฟครับ มีจุดชมวิว ก็เห็นทุ่งกังหันนะครับ มีจุดเที่ยวมีหน้าผาผานางรอพวกนี้ที่อยู่ใกล้เคียงกันครับ มีสะพานสำหรับเดินสกายวอล์กนะครับ ประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับ ที่สำหรับถ่ายรูปกัน มีแค่พิซซ่าอาหารของว่างอะเฟรนช์ฟรายนักเก็ตแค่นี้ครับ แล้วพวกกาแฟเครื่องดื่มธรรมดานะครับ ไร่ตะวันแดงรีสอร์ทครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด สาม ครับ
เจือ